ขอให้ท่านถอยออกไปจากเขตพื้นที่ห่วงห้ามแห่งนี้
หยุดใช้เครื่องเสียง
มิฉะนั้น หากท่านไม่เชื่อฟังเราจะเพิ่มมาตรการ ลำดับการใช้กำลังเพิ่มขึ้นจากเดิม
เตรียมใช้น้ำเตรียมใช้น้ำ
ด้วยการใช้น้ำ ผสมแก๊สน้ำตา ปฏิบัติการกับพวกท่าน เพื่อกดดันให้ท่านออกไปจากเขตพื้นที่ห่วงห้าม น้ำของเราเป็นน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตา อาจจะทำให้ท่านได้รับการ กระทบกระเทือน เกิดปฏิกิริยา ที่ร่างกายของท่าน ขอให้ท่านถอยออกไปแก๊สนี่เป็นน้ำนี่เป็นน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตา เมื่อกระทบต่อร่างกายของท่านแล้ว ท่านอาจจะได้รับอาการ ปวดแสบปวดร้อน ระคายเคืองตามผิวหนังและช่องจมูก แม่พี่น้องครับขณะนี้ท่านอยู่ในพื้นที่ ซึ่งถูกประกาศเป็นเขตพื้นที่ห่วงห้าม การกระทำของท่าน ถือว่าละเมิดต่อกฎหมาย และหากท่านยังไม่หยุดยั้งการกระทำ เรามีความจำเป็น ที่ต้องลำดับการใช้กำลังเพิ่มขึ้นจากเดิม โดยใช้แก๊สน้ำตาปฏิบัติการกับพวกท่าน แก๊สน้ำตาจะทำให้ท่านได้รับผลกระทบ ในทางร่างกาย ขอให้ท่านถอยออกไปในพื้นที่ทางด้านซ้ายและด้านขวา หรือถอยหลังออกไปให้พ้นเขต พื้นที่ห่วงห้ามมิฉะนั้นเราจะเพิ่มปริมาณการใช้แก๊สน้ำตา พื้นที่ห่วงห้ามนี้ ประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ห่วงห้ามนี้เราจะเพิ่มปริมาณใช้แก๊สน้ำตา เพิ่มขึ้นขอให้ท่านถอยออกไป จากเขตพื้นที่ห่วงห้ามแห่งนี้
ติดจังหวะ5 7 2
เรามีความจำเป็นหากท่านไม่ถอยออกไปจากเขตพื้นที่ห่วงห้ามแห่งนี้ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเพิ่มปริมาณแก๊สน้ำตา เพื่อปฏิบัติการกดดันพวกท่าน ให้ยุติการกระทำ
ใช้แก๊ส
เราจะเพิ่มปริมาณแก๊สน้ำตาในเขตพื้นที่ห่วงห้ามนี้ เพื่อ